แตกหักได้ถ้าคนแก่ที่ ผอมๆหรือว่า พูดง่ายผู้สูงอายุนะครับไม่ควรทำนะท่านี้ โอเคเดี๋ยวส่งต่อให้พระอาจารย์นะ นั่งลงครับปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง นั่งลงครับนั่งลงหันหน้ามาทางนี้เลยครับ
ฮะ โอ้จองตั๋วเครื่องบินน่ะเดี๋ยวจะประกาศให้ฟังน่าจะ6 โมงนั่นน่ะ
เดี๋ยวเอาเตียงเดียวหรือว่าสองเตียง
หมอเบียร์เสร็จแล้วเอาไปสมัคร เสร็จแล้วเอาไปสมัคร วางนี่นะ ให้เขาตอนเลิกแล้ว
ครับเดี๋ยว ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เมื่อยไหมเมื่อย เหนื่อยไหมเหนื่อย สนุกไหมสนุก ต่อไหม อาตมามีต่อเดี๋ยวเหลือเวลา20 นาทีเพราะหลังจากที่เรานวดไปทั้งวันเนี่ยมันจะอาจนะ ระบบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนแป๊บเดียว มันอาจจะเกิดอะไรนะการระบมบางทีเส้นเอ็นอะไรไม่เข้าที่ รอบนี้ไม่ต้องกลัว เรามีครูเก๋ นวดยืดเส้น มาบริการปกติเนี่ยครูเก๋นวดยืดเส้นเนี่ยคอร์สหนึ่งประมาณ 50,000แต่รอบนี้มาให้พวกเรา20 นาทีเนี่ย 50,000 พวกเราไม่ต้องจ่ายให้อาตมา ไม่จ่ายให้เก๋ ปกติคอร์สเนี่ยไปสอนต่างประเทศสอนเนี่ยเราเปิดดูนะนวดครูเก๋ยืดเส้นนวดเป็นยืดเส้นตายไม่รู้อาตมาจำไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะให้มาแนะนำสัก20 นาทีแล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้15 นาทีพอละเพราะว่าอีก5 นาทีเราจะได้ save memory ตบมือ welcome ครูเก๋ซะหน่อย
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้อาจจะได้เอามาแค่ไม่กี่ท่านะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะขออนุญาตแนะนำวิธีการปรับปราณอย่างง่ายนะคะ เวลาเรานวดลูกค้าเนี่ยเราอาจจะต้องมีการใช้ปราณเข้ามาร่วมด้วย วันนี้จะแนะนำหนึ่งปราณเรียกว่าการหายใจแบบกุณดาลินีนะคะ ซึ่งเป็นการหายใจแบบที่เราจะหายใจด้วยการทำปากของเราเนี่ยเป็นรูเล็กๆ แล้วก็หายใจออกมายาวๆแบบนี้นะคะ แบบว่า เหมือนเราเป่าเกล็ดอัญมณีออกมาจากปากของเรานะคะ เดี๋ยวครูจะให้ทำแบบนี้ประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วก็ฟรีลงความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยหลับตาลง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ลองทำปากเป็นรูเล็กๆ แล้วก็หายใจยาวๆผ่านปากของเรา